อะไรไม่เคยให้ลูกเห็นเลย
หืม อะไรนะ
ทำอะไรไม่เคยให้ลูกเห็นเลย
ทำอะไรไม่เคยลูกเห็นคือ
ให้ลูกเห็นตลอดพอลูกเห็นลูกก็จะไม่กวาด
ไม่ดีตรงไหนลูกเป็นคนขยัน หืม ฮะแม่ เห็นไหมเรา พี่ครับค่าแรงนี้ต้องหารนะ ดูนี่ดูนี่
แม่หนูกวาดได้พอดีเลยครับ
ครับผม
แม่หนูกวาดได้แล้ว